ครับลุงป้อมขอใช้สิทธิพาดพิงนะฮะเชิญครับ ท่านไปโดนพาดตรงไหนเข้าครับ
ผมท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อกี้ท่านผู้ทรงเกียรติได้พาดพิงถึงผมว่าผมจะเอาผมขึ้นเมน จริงๆผมก็ขึ้นเมนครับแต่เขาให้ไปเป็นประธานทอดผ้า นะครับแต่ถ้าเกิดในห้องนี้นะครับที่ประชุมนี้ ใครอยากให้ผมทอดผ้าก็ ลงบัญชีไว้นะครับ แล้วผมก็จะไปตามคิว นะครับเดี๋ยวมาลงคิวได้นะครับ
ไม่กลัวจะไปของตัวเองก่อนนะ
ไม่รู้ครับ คืออย่างนี้เมื่อกี้พูดเรื่องการศึกษาของชาติขอแถมนิดนึงนะครับ
ครับ
ไอ้คำว่าเมเจอร์เนี่ยนะครับ เมเจอร์นี่นะ ครูก็จะสอนว่าคือโรงหนัง จริงๆแล้วเขาพูดผิดต้องเมเจอร์
โอ้นี่สำเนียงได้เลยนะครับ
โอ้
เมแปลว่าอะไรนะครับ
ไม่แปลว่าอะไร
เมก็แปลว่าพฤษภาคม
โอ้
เจอ
เจอก็เจอกันเดือนพฤษภาคม
โอ้ความหมายต้องแยกออกมา
ไอ้ไม่ฮะมันมีหลาย step ครับ
ท่านสมภาคครับ
ยอหัตถา วันทากราบนบ ท่านประธานที่รักและเคารพอย่างที่เรียกว่าหาที่สุดไม่ได้ สภาพสังคมไทยนั้นทางรัฐบาลได้ติดตามดูอยู่ในเรื่องของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ชื่นชมและก็พยายามประคับประคอง แต่เด็กปัจจุบันครับเนื่องจากประคับประคองด้านการศึกษาเป็นอย่างดี แต่เด็กเองต่างหากครับที่ไปโหยหาเอาสารเคมีเข้าร่างกาย กินยาบ้ายาเสพติดทั้งโอ้โหหลากหลายกินเหล้าสูบบุหรี่ครับอุ้ยมันยาก
มันเล่ามาเลยครับ
กำลังจะเข้าเรื่อง
ครับ
ที่สำคัญครับ ผลจากการที่ได้ไปศึกษาทำวิจัยมา จากเด็กติดยาเสพติด3คนด้วยกัน ซึ่งอยู่ทางเชียงใหม่ คนแรกติดยาบ้า คนที่สองติดเหล้า คนที่สามติดกัญชา
แย่ๆทั้งนั้น
เป็นปัญหาครับทางงานวิจัยได้เอาคนทั้งสามนั่งเรือครับ
ต้องวิจัยแบบนี้นะ
ต้องวิจัยแบบนี้ครับเพื่อรู้ว่าเคมีเหล่านี้มันทำลายปลายประสาทรากปัญญาของเยาวชน
แล้วเป็นไงครับ
พายไปเรื่อยๆครับนักวิจัยก็ดูข้างตะลิ่งครับจด เจอขอนไม้ลอยมา ยาบ้า ยาบ้าเห็นครับผม
ขอยาบ้า
ครับ มันจะเอาไม้พายไปปาดคอจระเข้ครับ ทั้งที่เป็นขอนไม้มันมองว่าเป็นจระเข้
นี่คนที่เล่านี่กินเข้าไปด้วยหรือเปล่าครับ
ก็นี่แหละครับอาการของปลายประสาทรากปัญญามันถดถอย
แล้วไอ้คนนั่งกลางมัน
กินเหล้านี่ครับอาการมันจะออกดุเดือดแบบอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันกินเหล้าเสร็จครับมันขาดกับแก้ม มันบอกว่า มันจะไม่พายเนี่ยนะครับ แทงขอนไม้ ที่บอกว่าไปจระเข้ยาบ้าบอกไปจระเข้ มันจะเอามาทำเป็นกับแก้มครับท่านประธาน ดูมันบ้าแล้วก็ขี้เหล้าไปกันไป
มันเมามันเมา
มันเมา ไอ้คนสุดท้าย สูบกัญชา เคมีเบาบาง
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข แต่เจ้าใส่มา8หลุมครับท่านประธานครับ
ใส่อะไรมา
กัญชา
โอ้
ใส่มา8หลุม ยิ้มเก่มโอ้จะไปยะมันเนอะจะไปยะมันเนอะอย่าไปทำลายมันเนอะ เพราะว่ามันน่าฮักจะตายไปโอ้ยมันก้อยๆการมันนะพอมันดีๆมันไปทางใด <laughs> ดูมันการขาเดียว <laughs>
มันอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีท่านที่เคารพครับผมขออนุญาตฝากท่านประธานไว้ว่าทั้ง3คนในขณะนี้นะครับได้มีอาการที่สามารถขังรวมกันได้ เพราะว่าไอ้ยาบ้าก็จะมาปาดคอคนกินเหล้านะครับ
ไอ้คนกินเหล้า
ไอ้คนกินเหล้าก็จับยาบ้าเอาไปยำครับท่านประธานครับ
ส่วนคนกินกัญชา
ส่วนคนกินชานึกว่าเป็นการแสดงลิเกครับของพวงมาลัยครับผม เพราะมันต่อสู้กันพันละวันพันละเกอยู่อย่างนั้นนี่คือเคมีในปลายประสาทของเยาวชนคนยุคนี้เสียหายเสียหาย
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
มันเสียไม่หมดครับท่านประธาน
นี่ ท่านกินเข้าไปทั้งสามอย่างเลยครับ
มันไหลยังรวมกันท่านประธาน
เดี๋ยวบ้าเดี๋ยวเมาเดี๋ยวหัวเราะ คนอื่นก็กินกันคนละอย่าง เอาละเข้าใจแล้ว สาธุสาธุ มีผู้ประท้วงแล้วนะฮะสสจากภาคใต้ท่านบัญญัติสุวรรณแว่นทองเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาทอครับขอประท้วง ฝ่ายรัฐบาลด้วยครับ ถามว่ากัญชา มาจากไหนมาจากรัฐบาลมันผิดกฎหมายอยู่ดีๆดันทำให้มาเป็นกัญชาเสรีและตอนนี้ยาบ้าเป็นผลพวง ซึ่งรัฐบาล ได้ไปมีหุ้นส่วนพอเด็กติดยาบ้าเยอะ มีการฆ่าฟันคนเหมือนที่อาจารย์สมภาคบอกเมื่อกี้ มองขอนไม้เป็นจระเข้ บางทีเมียตัวเองนอนท้องลายก็มองเป็นตัวเงินตัวทอง มันสามารถที่จะ ฟันได้สับได้ ผมว่าแผนการนี้มาจากรัฐบาล ผมเจาะจงไปที่คุณ อนุเทียม
รัฐพลเดินเทียมว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่เกี่ยวคำว่ากระทรวงผัดไทยหรือผัดก๋วยเตี๋ยวผมไม่สนใจ คือท่านสามารถทำให้กัญชา ถูกกฎหมายได้ ยาบ้ายังไม่ถูกกฎหมายแต่ว่า5 เม็ดนี่หมายความว่าสมมุติว่าวันนี้ผมพก5 เม็ดมาเจอตำรวจเป็นผู้เสพ แล้วกลับไปพกอีก5 เม็ดวันหนึ่ง20 เที่ยวไม่100 เม็ดนะครับท่าน
ก็ต้องดูเจตนาด้วย
เรื่องนี้ผมขอฝากไว้กับท่านประธานชาปนสถาน ประธานสภาทอล์คครับ ให้ท่านช่วยพิจารณาด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยมารอบใหม่ครับตอนนี้เอาแค่เพียงน้ำจิ้มก่อนครับ เดี๋ยวสักพักหมูย่างมาครับขอบคุณครับ
ของเราเป็นสัพเพเหระสถานนะ พาดพิงท่านอนุเทียม
ครับเรียนท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพนะครับและเพื่อนสมาชิกสภาทอล์คที่ทรงเกียรตินะครับผม คือผมจะชี้แจงในกรณีของกัญชาที่ให้ถูกกฎหมายนะครับ คือจริงๆนะกัญชาเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยนะครับแต่ที่มีปัญหากันทุกวันนี้เพราะว่าใช้ผิดวิธีครับ ไปเอากัญชาที่ ไม่บริสุทธิ์มาเอามาเสพกันทางที่ดีเนี่ยควรจะหากัญชาที่เป็นออร์แกนิกนะครับ หลุมเดียวเนี่ยรับรองว่ารู้เรื่อง แล้วปัญหาทุกอย่างจะไม่มีครับ
โอ้ขอบคุณครับที่ท่านได้ชี้แจงนะ และลำดับการอภิปรายต่อไปนะครับท่านพิเทียมเชิญครับ
ผมกลับมาแล้วครับท่านประธาน
ครับ
กลับมาอย่างเต็มภาคภูมิครับ
ไม่มีการเลื่อนแล้วใช่ไหม
แต่เดี๋ยวอีกนิดเขาก็จะให้ผมไปแล้วฮะ ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิก แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ เรื่องของการฝากความหวังไว้ที่เยาวชน ผมเชื่ออย่างเต็มที่ครับว่าเราสามารถฝากความหวังไว้ที่เด็กๆ และเยาวชนเหล่านี้ได้ครับ แต่การที่จะพัฒนาในเรื่องของเยาวชนนะครับ เราพัฒนาแค่เยาวชนไม่ได้ครับ เราต้องพัฒนา ผู้ใหญ่ด้วยครับ ผู้ใหญ่กับเยาวชนเนี่ยจะต้องคอยโอบอุ้มกันไปครับ ไม่ใช่อย่างท่านอนุเทียม ที่วันนั้นไปตรวจผับบาร์ ผมเห็นเจอสาวๆ ก็เอาแต่อุ้มแต่โอบ เขาต้องเน้นโอบอุ้มครับท่าน ขอบคุณครับ
โอ้โห ท่านรัฐมนตรีกระทรวงมูเตลู
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพนะครับและก็กราบเรียนสมาชิกสภาทุกท่านนะครับ เรื่องประเด็นของท่านอาจารย์สมชายนะครับที่บอกว่าฝากความหวังได้ไหมกับเยาวชนไทยรุ่นนี้ครับกระทรวงผมนะครับก็จะเน้น ความเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณนะครับเพราะว่า เรา ส่งเสริมทางด้านนี้โดยตรงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นน้องไอซ์นะครับเด็ก8 ขวบนะครับเป็นน้องไอซ์เชื่อมจิต ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับสาวกหลายๆท่านนะครับที่เคารพนับถือ เราก็จะนำน้องไอซ์นะครับเป็น น้องไอซ์โมเดลมาพัฒนาเยาวชน ที่มีอภินิหารทางด้านนี้โดยตรง แล้วก็สายอาชีพนี้นะครับบอกเลยว่าเติบโตไวกว่าอาชีพอื่นๆแน่นอนครับอีกไม่นานรับรองว่าอายุน้อยร้อยล้านอยู่ไม่ไกลแน่เลยครับอาชีพนี้กระทรวงมูเตลูของเราจะตั้งทีม เฟ้นหานะครับเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เพื่อครับมาขัดเกลาให้พัฒนาประเทศชาตินะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
พอตีกันทีเปลี่ยนชื่อโรงเรียนครับเปลี่ยนชื่อสถาบันครับ
สภาทอล์ค